ถ้าเราทำอะไรที่เราตอบโจทย์สังคม เรามี Impact ได้นะครับ แล้วก็ Key Stakeholders เรา balance กันได้ดีเนี่ยผมคิดว่า เราก็ทำหน้าที่เราได้ดีแล้วนะครับ ก็การทำงานเนี่ยการจัดการข้างในเราจะต้องมีแบ่งเป็น 2-3 ทีมนะครับบางทีมในเรื่องของการดับไฟที่มันเป็นเรื่อง critical issue เช่นเรื่องสภาพคล่อง ทีมนี้ต้องคอยดับไฟรักษาสภาพคล่องของเราให้ได้ ทีมในการที่จะ บริหารจัดการ core operation ของเรายังไงต้องเอาให้อยู่ให้ได้ และทีมหาโอกาสใหม่ๆในการทำธุรกิจ นะครับเพราะฉะนั้นแต่ละทีมเนี่ย ซึ่งการจัดการพวกนี้มันมีความสำคัญที่เราจะต้องทำอย่างไรที่ทำให้ ทั้งโอกาสทั้งวิกฤต ทั้ง core ของเราเนี่ยมันต้องสามารถเซิร์ฟลูกค้ากันได้อย่างต่อเนื่องนะครับจริงๆ ภาวะวิกฤตของ Finance เนี่ย TISCO Finance เองในยุคนั้นก็เป็น net position ที่เงินฝากไหลเข้าด้วยซ้ำไปนะครับก็สร้างความเชื่อมั่นกับระบบได้ดี แต่พอสถาบันการเงินขนาดใหญ่ๆ Finance ใหญ่ๆ ที่ใหญ่กว่าเราก็ดี หรือแม้แต่ธนาคารขนาดกลางก็ดีที่ไปปุ๊บเนี่ยมันก็กระทบกับความเชื่อมั่นเหมือนกันนะครับแต่อย่างไรก็ดีเนี่ยทางผู้บริหารในยุคนั้นก็บริหารสภาพคล่องนะครับการดู key ratio ต่างๆนะครับและที่สำคัญก็คือว่าสุดท้ายหนี้เสียที่มันเกิดขึ้นมามากเนี่ยก็ต้อง write off นะครับแล้วก็ต้องคุยกับทางการเรื่องของการขอเพิ่มทุน ตอนนั้นมาตรการของรัฐบาลก็ออกมาตรการ 14 สิงหาสมัยรัฐมนตรีธารินนะครับซึ่งตอนนั้นทางธนาคารอีกแห่งหนึ่ง ธนาคารขนาดใหญ่ก็เข้าเป็นแห่งแรก แล้วก็เข้าเป็นแห่งที่ 2 คือหาเพิ่มทุนมาได้ครึ่งหนึ่งแล้วรัฐบาลใส่เป็นพันธบัตรเข้ามาเพิ่มทุนมาให้อีกครึ่งหนึ่งนะครับ ตอนนั้นเองเนี่ยการเพิ่มทุนสร้างความเชื่อมั่นถึงเงินกองทุนนั้นเนี่ยก็ทำให้ทุกๆ key stakeholder มั่นใจ หรือบาง cycle เกิดธุรกิจหลักทรัพย์ที่คอมมิชชั่นเป็นศูนย์ขึ้นมาไม่มีรายได้เลยอย่างเงี้ยเราก็ปรับตัวพนักงานโบรกเกอร์บางคนก็มาเป็นพนักงานสินเชื่อได้นะครับหรือพนักงานสินเชื่อผันตัวไปเป็นพนักงาน collection agent ต่างๆ ความคล่องตัวในการจัดการพนักงาน และความสามารถในการปรับตัวทิสโก้เนี่ยมีสูงมากๆนะครับช่วงของปี Hamburger Crisis นะครับ 2008 ก็เกิดขึ้นที่อเมริกาเอเชียก็ได้รับผลกระทบไม่มากนัก แต่ว่ามันก็เป็นโอกาสที่ทำให้บริษัทอเมริกาที่อยู่ในเมืองไทยเนาะ exit ออกจากตลาด ยกตัวอย่างเช่นตอนนั้นก็มี Primus Leasing ซึ่งเป็นลูกของ Ford Credit นะครับเพราะเขาขายกิจการออกก็ทำให้ TISCO เนี่ยเห็นโอกาสในการที่เข้าซื้อกิจการ Primus Leasing นะครับแล้วก็ได้ business model ขึ้นมาใหม่ ที่เรียกว่าเป็น captive business ซึ่งเมื่อก่อนเราทำของยนตรกิจ ทีนี้ก็มาทำเป็นของระดับเจ้าของแบรนด์มาเองเลย ซึ่งเราได้ทั้ง Ford Mazda Volvo นะครับก็มีการปล่อยสินเชื่อตั้งแต่ทั้งโรงงานก่อสร้าง ทั้งในเชิง dealer ทั้งหมดทั่วประเทศ ที่เราเรียกว่า floor plan financing หรือ inventory financing คือ finance stock รถยนต์ที่อยู่ในโชว์รูม แล้วก็ออกแคมเปญ finance ให้กับ เช่าซื้อ ให้กับรายย่อย ซึ่งเช่นเขาออกแคมเปญดอกเบี้ย 0%อะไรแบบนี้ความเป็นจริงก็คือไม่ใช่ว่าไม่มีดอกนะครับ ก็มีการ subsidize โปรแกรมมาให้ทาง finance หรือทางแบงก์นะครับ ก็ทำให้ลูกค้าเข้าถึงสินเชื่อได้ง่าย ตัดสินใจซื้อได้ง่ายนะครับ ก็จะได้ supply chain business ทั้งหมด แล้วก็ทำให้เราเห็น structure ต่างๆ ทุกอย่างได้ครบถ้วนเพราะฉะนั้นในโอกาสแต่ละวิกฤตเนี่ยมันก็มีอยู่นะครับ อย่างตอนที่ปี 97 เราก็ผันตัวเป็น asset manager แล้วก็ทำเป็น fee based business แทนที่จะเป็นคนปล่อยสินเชื่อนะครับ หรือใน 2008 ก็บางบริษัทหายไป ถ้าเราทำตัวแข็งแรงเราก็เข้าไปซื้ออย่างของ Primus และอีกอันนี้ก็คือ GMAC General Motor นะซึ่งในแบรนด์ในเมืองไทยคือ Chevrolet ก็เข้ามาได้เหมือนกันนะครับทิสโก้เป็นสถาบันการเงินที่ มีหลักการบริหารจัดการที่เรียกว่า prudent มากนะครับหรือบางคนชอบใช้คำว่า conservative แต่ผมอยากใช้คำว่า prudent มากกว่า ก็คือตามหลักความระมัดระวัง ก็หลักระมัดระวังเนี่ยไม่ใช่หมายถึง conservative นะครับ ก็คือว่าถ้าทำอะไรแล้วเนี่ยมันต้อง อยู่ได้แล้วก็ยั่งยืนต่อได้นะครับหรือว่าเกิดเหตุก๊อกหนึ่งไม่ได้ต้องมีก๊อก2ก๊อก3อะไรแบบนี้นะครับ มีแผนสำรองอะไรต่างๆ เป็นตัวที่พิสูจให้เห็นว่าเวลาเกิดวิกฤตมาแต่ละครั้งก็ตามแต่เนี่ยเราก็จะ survive แล้วก็ผ่านแล้วก็สร้างการเติบโตได้เมื่อท้องฟ้ามันสว่างขึ้น หน้าที่ของผู้บริหารระดับสูงสุดเนี่ยหรือระดับสูงทุกคนเนี่ยต้องมาโฟกัสที่คน นะเพราะคนจะเป็นตัวที่ทำให้ องค์กรมันขับเคลื่อนขึ้นมาได้นะครับแต่อย่างน้อยที่สุด methodology ข้างในเนี่ย people process technology data สิ่งเหล่านี้ integration เนี่ยมันต้อง seamless ด้วยกัน เพราะมันขึ้นต้นที่ people คำว่า people คือ people คนไหนก็คือพนักงานที่ทำงานให้กับเรา process ก็ต้องมีการทำกระบวนการต่างๆ ให้เขารอทำให้เป็น customer centric มองลูกค้าเป็นศูนย์กลาง แล้วก็ทำ design thinking ว่า ลูกค้าของเราเนี่ยต้องการอะไรบ้าง อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ 2 ที่ไม่ใช่บอก people มันเรื่องของ process นะเพราะ process ข้างในการดีไซน์ทำ design thinking ดูแลพนักงานเป็นอย่างดีนะครับ เอาเทคโนโลยีมาใช้ เอา Data ที่มีอยู่มาประกอบกัน ถ้า integrate กันทั้งหมดเนี่ย อันนี้ก็เป็นหน้าที่ที่ผู้บริหารแล้วก็พนักงานร่วมกันทำงาน มันก็จะตอบโจทย์ลูกค้าเป็น customer centric ได้มากขึ้น โจทย์ใหญ่ปัญหาของสังคมที่เราเห็นเนี่ยก็คือเรื่องของ aging society ถ้าดูสถิติการเกิดปีที่แล้วเป็นปีแรก 2564 ที่ประชากรไทยลดลงเป็นปีแรก เกิดมาประมาณ 540,000 กว่า แต่ปีแล้วตายไปประมาณ 550,000 560,000 เป็นปีแรกเลยนะครับที่คนไทยลดลง ซึ่งเป็นปัญหาที่น่ากลัวนะครับก็เราก็ต้องดูว่าโจทย์แบบเนี้ยในเชิง financial solutions ในเชิง as a TISCO เราตอบโจทย์อะไรเขาได้บ้าง นะครับในทีมงานในการทำก็ต้องพยายาม drive ในสิ่งเหล่านี้ หรืออีกเรื่องหนึ่งคือ household debt ปัญหาของทางด้านสังคมนะครับ คือตอนนี้คนก็จะเห่อในเรื่องของ ESG กันมากใน environmental social governance ต่างๆเรื่อง governance ไม่ต้องห่วงสถาบันการเงินต้องมีเป็นอัตโนมัติอยู่แล้ว เป็นคอหลักอยู่แล้ว เรื่อง environmental แล้วก็ต้องสนับสนุนสินเชื่อที่มันให้ไม่ก่อให้เกิดเป็น burden กับสิ่งแวดล้อม เรื่อง climate change อะไรก็อันนี้ก็ทำหน้าที่กันไป อย่างเรื่อง S social เนี่ยจะเป็นสิ่งที่ทางสถาบันการเงินเนี่ยผมคิดว่าน่าจะตอบโจทย์ได้ ซึ่งปัญหาโซเชียลตอนนี้เท่าที่ผม identify ไวๆมันก็คือเรื่องหนี้ภาคครัวเรือนที่สูงพอเรา integrate ในสิ่งเหล่านี้เข้ามานะครับแก้โจทย์ให้ได้ และเป็นสิ่งที่เรามีความชำนาญนะครับ อันนี้ก็คิดว่ายังเป็น sustainability model ของสถาบันการเงินของ TISCO นะครับ ถ้าเราทำอะไรที่เราตอบโจทย์สังคม เรามี impact ได้นะครับ แล้วก็ key stakeholders เรา balance กันได้ดีเนี่ยผมคิดว่า เราก็ทำหน้าที่เราได้ดีแล้ว Keyword ของศาสนาพุทธเนี่ยเริ่มต้นจากการทำสมาธิเนี่ยก็อันนี้คือหัวใจอันหนึ่งซึ่งการปฏิบัติ เราก็คิดว่าพอได้ฝึกสมาธิต่อเนื่องเราก็รู้สึกว่ามันมีประสบการณ์อะไรที่ดีมากๆ แล้วคิดว่าถ้า คนเราได้ใช้ในส่วนหนึ่งของการทำงาน คือคุณไม่จำเป็นต้องไปบวชหมดทุกคนนะครับ แล้วก็สามารถอยู่ทางโลก สามารถทำหน้าที่เป็นลูกที่ดี เป็นสามีที่ดี เป็นภรรยาที่ดี เป็นลูกที่ดีทำหน้าที่ที่ได้ดีหมด แล้วก็เป็นใจที่มันมีความสุขแล้วก็สงบทุกครั้งที่มีปัญหาที่เราคิดไม่ออก สิ่งที่ต้องทำก็คือ ออกจากความคิด ถ้าคุณยิ่งคิดยิ่งศึกษายิ่งอะไรสุดท้ายมันก็ จะวน แล้วก็ไม่สามารถออกได้ แน่นอนไอ้ brainstorming process อะไรต่างๆ ก็ดีไซน์กันไป แต่ถ้าคุณมีใจสงบที่นิ่งปุ๊บเนี่ยคุณสามารถจะเห็นต้นเหตุของปัญหาได้